สวัสดีค่ะ JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านสวนนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะทุกท่านแปลงนี้4ไร่30ตารางวาค่ะ เป็นบ้านสวนผสมผสานนะคะ มีต้นไม้ผลไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ อยู่บนพื้นที่ค่ะโฉนด3ใบติดกันนะคะทุกท่าน และทำเลที่แปลงนี้นะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง100เมตรค่ะ ด้านข้างติดถนนคอนกรีต80เมตร เป็นที่ดินถมแล้วนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนด้วยนะคะ บนพื้นที่มีบ้านหนึ่งหลัง มีโรงเก็บของ จอดรถหนึ่งหลัง ยุ้งข้าวหนึ่งหลัง คอกวัว และมีต้นมะกอกใหญ่ผลดกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ยังมีต้นกล้วยนะคะ ผลไม้อื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิดค่ะ ราคา 180,000 บาทต่องานนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด4ไร่30ตารางวานะคะ ราคานี้ทางด้านผู้ขายบอกรวมโอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ โอนฟรีนะคะ ให้ไปหมดเลยนะคะ ตามรูปเบื้องต้นเลยค่ะทุกท่าน อยู่ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สนใจติดต่อสอบถามหรือต้องการเจรจาต่อรองอย่างไร นัดหมายเข้าชมก่อนนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ JK โนใส่ข้อมูลทั้งหมดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ในวันนี้ทางเราขอแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้นะคะ สวัสดีค่ะ